อาจารย์ค่ะวันสุดท้ายแล้วค่ะวันอาทิตย์สีแดงแล้วคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยห้ามใช้เลขอะไรคะอาจารย์
ครับ ครับเหลือตัวเดียวคือเลข6
โอ้ หกเขมร ตีลังกาห้ามใช้นะคะเลข 6 นะคะแล้วอาจารย์มีเมตตามีตัวอย่างให้ไหมคะว่าควรจะใช้เลขยังไงดี
ใช่ครับ ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ289956
อ๋อ 289996
เปลี่ยนเป็นเลขอะไรดีครับ
ก็เปลี่ยนเป็นเลข จาก6เป็นเลข4ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับก็จำง่ายๆแค่ถ้าเราเคยใช้
อ๋อ
เลข6อยู่ในรหัส ATM ทั้ง6ตัว
ค่ะ
แต่ก่อนเรายังไม่ทราบความลับแล้วเพิ่งมาทราบวันนี้ก็เพียงแต่เปลี่ยนเลข6ให้เป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่เลข6แต่ให้เป็นมีความเป็นมงคลนะครับ
อ๋อโหยสุดยอดมากเลยค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเคล็ดวิชาที่สำคัญมากนะ ทุกคน เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าใครที่เหนื่อยยากมานาน นะคะมาเปลี่ยนพลังงานในชีวิตให้ดีขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะปรึกษาเรื่อง เลข ATM นะคะเลขที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับยินดีครับ
หรือคุณอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้พลังงานชีวิตคุณดีขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่มากยิ่งขึ้นมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น ติดต่อมาข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ